ในอดีตที่เราเคยเป็นดาราเด็กเนี่ย แล้วมีมีคนมามาพูดยังไงบ้างครับ
จำได้ไหมครับกับอดีตดาราเด็ก กับละครจักรจักรวงวงในยุค แปดสิบ อย่างขวานฟ้าหน้าดำ บอยเนติลักษณ์อายุ สี่สิบสี่ ปี หลังจากที่โลดแล่นในวงการจอแก้วกว่า สามสิบ ปี ในตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามในข่าวสดจุดเกิดเหตุกันครับ
บอย เนติลักษณ์หรืออภิชาติสามารถ หลังจากเป็นนักแสดงในวัยเด็กแล้ว เขาได้ยึดอาชีพเป็นช่างทำไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และต่อมาหลังจากที่แม่ได้เปิดร้านขายข้าวแกง แถวสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกลางอำเภอเมืองพะเยา บอยได้ย้ายกลับมาอยู่บ้านเกิด ช่วยแม่ขายข้าวแกงราคาถูก อย่างราดข้าวก็จานเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ยิ่งชาวบ้านแถวนั้นรู้ว่าบอยเคยเล่นละครระดับตำนาน อย่างขวานฟ้าหน้าดำ สิงหะไกรภพ หรือลำยองมาก่อน ต่างก็มาอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสาย